สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชายหนุ่มโพสต์หลังกลับมาจากทำงานเจอภรรยาใหม่กับลูกอยู่ด้วยกันสถาบันครอบครัวนั้นถือเป็นสถาบันหลักและสถาบันแรกของเราเลยแหละครับเพราะว่าคนเราเกิดมาก็ต้องเจอกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายที่อยู่รอบข้างแล้วซึ่งการที่คนคนหนึ่งโตขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้นปัจจัยหลักๆก็ขึ้นอยู่กับการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวด้วยอย่างคำที่ว่าปลูกอะไรก็ได้ผลอย่างนั้นสาเหตุนี้เองครอบครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างเรื่องราวต่อไปนี้ที่ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับยิ้มตามครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่โพสต์ภาพของภรรยาใหม่กับลูกชายโดยเผยถึงสิ่งที่ภรรยาใหม่หรือแม่เลี้ยงนั้นทำกับลูกชายของตัวเองนั่นก็คือสอนลูกทำการบ้านโดยมีการเขียนข้อความไว้ว่ากลับมาเจอแบบนี้อีกแล้วแม่เลี้ยงทำกับลูกเลี้ยงซึ่งแม่เลี้ยงนั้นก็ตั้งใจสอนลูกชายอย่างใจเย็นเปรียบเสมือนว่าเป็นแม่ลูกกันจริงๆเลยก็ว่าได้ครับซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆในฐานะของคนเป็นสามีและพ่อเห็นแล้วคงจะชื่นใจที่เห็นเข้ากันได้ดีแบบนี้งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าแม่เลี้ยงใจร้ายมีแต่ในละครค่ะมีแต่ลูกเลี้ยงทำร้ายจิตใจแม่เลี้ยงหมายถึงเด็กโตนะคะอีกท่านบอกว่าเห็นใน TikTok น้องผู้หญิงน่ารักมากเลี้ยงลูกเหมือนลูกตัวเองที่อุ้มท้องมาเลยรักพ่อก็ต้องรักและเอ็นดูเขาด้วยค่ะอีกท่านบอกว่าแม่เลี้ยงที่ใจดีต่อลูกเลี้ยงสมัยนี้มันหายากนะอีกท่านบอกว่าหายากส่วนมากดีแต่ตอนยังไม่ได้พ่อพอได้แล้วมันยังมาให้ลูกเลี้ยงไปบ้านมันเลยเข้มสุดยอดเห็นแก่ตัวคนเลวอีกท่านบอกว่าเราเลี้ยงลูกเมียน้อยมีแต่คนด่าคนสมน้ำหน้า11 ปีแล้วจ้าเรารักของเรานะเขาก็คงจะรักเด็กอีกท่านบอกว่าเด็กเล็กขนาดนี้เลี้ยงให้เป็นลูกเขาก็คิดว่าแม่จริงๆเรารักเขาเขาก็รักเราอีกท่านบอกว่าเจอมากับตัวเลี้ยงตอนเด็กๆเลยลูกเลี้ยงขึ้นป.2 จนเริ่มขึ้นม.2 ลายออกเลยลาบอย่าเอาเมี่ยงเขามาอมเลยเป็นต้นเรียกได้ว่าแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยทีเดียวครับซึ่งนี่ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีเลยล่ะครับเพราะส่วนมากเราจะเห็นปัญหาของแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงบ่อยมากๆถือเป็นภาพที่น่ารักมากๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ